คอกซิ่งบรรทุกหนัก 5 ตันนะคะ วันนี้เซลล์นี้จัดมาให้อีกแล้วกับ Revo เครื่องยนต์ 2.8 คันนี้นะคะ มาพร้อมปีใหม่ๆ ปี 2023 โฉมหน้าหมูป่า Z Edition ตัวรถสีเทาสวยๆนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าหมูป่านะคะ พร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อหน้านะคะ ได้เป็นล้อกระทะเดิมนะคะ ส่วนตัวรถด้านข้างจะมาพร้อมโลโก้ 2.8 นะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูภายในกันคันนี้นะคะ ได้กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับพวงมาลัย power 3 ก้านหน้าจอนะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเบาะหนังสวยๆนะคะล้อหลังนี้จัดล้อกระทะผ่ายางบรรทุกด้านล่างของเขานะคะ นี่เลยนะคะ พร้อมเสริมแหนบเพลาลอยสวยๆนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจวันนี้นะคะ จัดมาให้ในราคา 499,000 บาทเท่านั้น เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดเหนือใต้ออกตกนะคะ อยากได้รถสวยต้องที่นี่เดอะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ วันนี้จัดค่างวดเบาๆ 9 ใบเทาตลอดอายุสัญญา สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ว่าสนใจใต้คลิปได้เลยค่ะ